หลังจากที่ พาทุกคนย่างเที่ยวแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เสริมสวยเสร็จเรียบร้อยเราก็มาหาดูเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าไห่ต้อนะคะ สามีได้เสื้อไห่ต้อตัวหนึ่งจ้ามื้อนี้ค่ะ วันนี้เราจะต้องไปจ่ายตังก่อนนะคะ ในขณะที่สามีกำลังอ่า จ่ายเงินอยู่ต่อกันเลยพาทุกคนย่างเล่นดูเสื้อผ้าไปอีกจักหน้อยเนาะค่ะทุกคนค่ะ เสื้อผ้าทรงไทยๆเฮาก็มีหลายเนาะจ้ะเบิ่งนะคะจังซี่ต้อมักมักนะพี่น้อง มันแบบทรงไทยเฮาดีเนาะค่ะ เป็นเสื้อหน้าร้อนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าอีกร้านค้าหนึ่งที่ละที่บ่แพงเนาะคะพี่น้องเสื้อผ้าสิบ่แพง คือตรงนี้จะไม่แพงค่ะ สำหรับต้อกับพ่อซื้อได้เนาะค่ะ มันบ่เป็นบ่แพงเกินไปสำหรับต้อนะคะ ก็ สามีรอจ่ายตังค์อยู่นะคะพี่น้อง โอเคค่ะ หลังจากนี้เราก็จะไปกินข้าวกันค่ะ ไปกินข้าวนำกันกับต้อนะจ๊ะบัดนี้จ้ะ ของแล้วได้เสื้อแล้วบัดนี้ต้อกับสิพากันกลับนะคะพี่น้องค่ะ ไปกินข้าวกันต่อจ้าบัดนี้จ้า ไปค่ะ คนกำลังเยอะมากตอนนี้พี่น้องค่ะ คนเยอะมากค่ะ เราไปกันค่ะ ค่ะบัดนี้ต้อกับสามีก็สิพาทุกคนไปกินข้าวกันเนาะค่ะบัดนี้ได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะค่ะสามีซื้อเสื้อกันหนาวให้ต้อตัวหนึ่งซึ่งเป็นอ่าของขวัญยูนนะคะ เพิ่นบอกว่าอ่ากูดยูนเพิ่นว่าของขวัญปีใหม่ของขวัญยูนซื้อเสื้อกันหนาวให้เมียเนาะค่ะเพราะว่าอ่าดูแล้วก็เป็นความอบอุ่นแบบนึงเนาะค่ะให้ของแบบนี้ก็ดีคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ตอนแรกต้อก็ว่าสิซื้อเองล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นตั้งใจ ตั้งใจสิให้เป็นของขวัญยูนให้กับต้อเนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่าให้เป็นของขวัญยูนต้อดีกว่าเพิ่นว่าเนาะก็ขอบคุณมากๆ Tack så mycket min man köpa eh tröja เอ้ย jacka till mig นะคะ jacka julklapp นะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปกินข้าวกันต่อค่ะ คือสถานีรถบัสถ้ามา ในเมืองนี่เนาะค่ะขึ้นรถคันสีเหลืองแบบนี้เนาะค่ะมาจากเมืองติดต่ออยู่แล้วก็มาลงตรงนี้แล้วเราก็สามารถเดินเที่ยวทุกที่ทุกหนทุกแห่งในเมืองนี้ได้ ต่อบ่ได้ย่างไปทางใจกลางเมืองเนาะค่ะให้พาทุกคนไปดูแต่ว่า อากาศมันเย็นต่อเลยว่าอยากย่างเนาะค่ะก็ชมแค่นี้ก็เอาเนาะค่ะพี่น้องแต่ช่วงนี้เราจะเดินเราจะไปห้างที่อยู่นอกเมืองนะคะ ห้างที่อยู่นอกเมืองแล้วก็ไปกินข้าวกัน แล้วก็ไปชมตรงนู้นอีกนิดนึงนะคะส่วนมากคนก็ เยอะเหมือนกันนะคะตรงนู้น ช่วงนี้ทุกคนก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนำกันกับต้อนะคะ บรรยากาศเมืองเขาเนาะค่ะ ประเทศเขาเมืองเขาเนาะค่ะ เบิ่งไปค่ะ ก็เมืองนี้ก็รถหลายอยู่นะพี่น้อง เมืองสวีเดน อ่า ที่เป็นเมืองหลวงของแวมลานนี่ก็รถหลายพอสมควร ฉะนั้นต้อก็บ่สามารถสิขับรถเข้ามาเองได้ ต้อย่านค่ะพี่น้อง สำหรับต้อนี่ก็คือคนป่าเนาะค่ะ คนป่า ตอนนี้รถก็ติดไฟแดงเนาะค่ะ รถติดไฟแดงอยู่นะคะ ทุกคน อ่า เราจะออกไปเส้นทางนอกรถหลายเลยพี่น้อง ต้อบ่กล้าขับเข้ามาในนี่ ต้อเป็นคน คนนั่นชนบทไหมพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าขับรถเข้าในเมือง เวลาสิเข้าในเมืองทีต้อก็ให้สามีต้อเป็นคนขับเนาะค่ะ วันนั้นที่มาอ่าเอารถนำลูกสาว อู้พี่น้องเอ้ย เกือบตายขับรถเกือบบ่ฮอดบ้านย่านหลายเนาะค่ะ มาเอาอยู่เมืองนี่แหละค่ะ ลูกสาวต้อก็อยู่เมืองนี่แหละค่ะพี่น้อง อ้าว ไฟแดงฝั่งนู้น ไฟเขียวฝั่งนู้นแล้วค่ะ ไฟเขียวฝั่งนู้น ของเราก็ยังแดงอยู่ นี่ค่ะ จุดที่เราจะมากินข้าวกันนะคะ เป็นห้างใหญ่อยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะ สดชื่นน้อยข้างในนะคะ วันนี้เรากำลังมากินข้าวที่ร้านนี่นะคะ ทุกคนเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ คนเยอะมาก
Ja, fylla på.
คนตัวน้อยๆกินหลายสวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับต้อจ้ามานี่จ้ะ หิวข้าวนะคะพี่น้องค่ะพากันมาหากินข้าวอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะค่ะ เพราะว่าตักมาเทียเดียวหลายๆเลย เพราะว่าไอ้ ถ้าไปเอารอบสองมันต้องรอคิวอีกพี่น้องคนหลายค่ะมื้อนี้จ้ะ
Det var inte mycket citron, <clears throat> citrongräs det smakade på den där i alla fall.
อินตะ
Nej.
มื้อนี้คนหลายหลายพี่น้อง ดูกันแล้วกันพี่น้องว่า คนหลายขนาดใดรถนี่เต็มไปเบิดเลยค่ะ ต่อกสิพากันกลับบ้านเนาะค่ะมันนี่ค่ะมื้อนี้พาทุกคนมาหากินข้าวกินปลานอกบ้านเนาะค่ะ กลับบ้านกันจ้ามันนี่เนาะพี่น้องเนาะ พักผ่อนกันค่ะ ดูโกดูโก ตรงข้างในนั่นค่ะที่ต้อนั่งกินข้าวนะจ๊ะเพราะว่าคนเต็มเลยค่ะหลายค่ะต้อก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะว่าตอนอยู่ข้างในคนหลายขนาดใด ก็เบิ่งตรงอยู่ข้างนอกนี่ก็แล้วกันเนาะจ้า ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะต่อกับทุมากาไป เมืองหลวงกลับคืนมาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ไปอันเสริมสวยมาค่ะตอนแรกอะพาทุกคนเดินเที่ยวบรรยากาศ อ่าแถวเมืองหลวงของอ่าแวมลานของเมืองที่ต่ออยู่เนาะค่ะก็เดินเสริมแล้วก็พากันไป อันเสริมสวยนิดหน่อยเนาะค่ะพี่น้องต่อก็ไปดูแลสุขภาพเสริมสวยนิดหน่อยเฒ่าแล้วเนาะค่ะอ่าเฒ่าแล้วก็ต้องดูแลจักหน่อยคือไปเฮ็ดหม่องนี้ค่ะไปไปเฮ็ดหม่องนี้แน่หม่องนี้แน่ค่ะเพราะแบบว่ายิ้มบ่ให้มันมีนั่นห้อยหยับห้อยย่นปานใดเนาะค่ะพี่น้อง จังซี่แหละเนาะค่ะผู้หญิงเฮามันก็ต้องเป็นจังซี่แหละเนาะค่ะ คือ เก็บเห็ดเสร็จเรียบร้อย เบิดธุระจากป่าจากดงแล้วเนาะค่ะก็บางทีก็ อยากจะสวยยามหน้าปีใหม่เนาะค่ะยามเวลาคริสต์มาสเวลาปีใหม่ถ้าเธออยากแต่งหน้าแต่งตาให้มันบ่ลงร่องปานใดเนาะพี่น้องให้แป้งบ่ตกร่องเท่าใดเนาะค่ะก็ไปเสริมนิดๆหน่อยๆไปเอาเข็มแทงหน้าจับๆๆๆนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องเนาะไปหาความงามใส่เจ้าของนิดหน่อยถึงสิบ่ได้เฮ็ดหลายก็ใครก็บ่เฮ็ดเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ อ่า ก็ได้ของขวัญจากสามีอยู่เนาะค่ะที่ได้ สิให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้เสื้อได้เสื้อตัวใหม่เสื้ออ่ายักกะเนาะค่ะแบบว่ายักกะที่แบบว่าใส่ตัวบ่มีเสื้อกันหนาวแบบว่าตัวยาวๆเนาะค่ะเพราะว่าอายุเฒ่าแล้วแม่พี่น้อง เวลาคนอายุมากแล้วก็จะใส่เสื้อตัวเล็กๆน้อยๆก็เจาะกระแจะคือเด็กน้อยบ่ได้เนาะค่ะก็เลยแบบว่า ไปหาเสื้อใหม่พอดีต่อว่าสิซื้อเองล่ะค่ะแต่ว่าสามีต่อซื้อให้ ตัวนี้ก็บ่แพงหรอกค่ะกับอยู่ บ่กี่ร้อยเองค่ะ ก็อยู่ราคาอยู่ เอ่อ หกร้อยโคนพอดีเนาะค่ะพี่น้องหกร้อยโคนพอดีค่ะ ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ สองพันเนาะค่ะ สองพัน กว่าบาท สองพัน บาทนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เสื้อตัวนี้นะต้อสิใส่ให้เบิ่งจ้า นี่ค่ะ มันสิลงมายาวเลยพี่น้องมันสิคล้ายๆผ้าห่ม ไอ้มันสียาวเลยเนาะค่ะพี่น้องสียาวคล้ายๆผ้าห่มเลยค่ะก็แบบว่าเวลาใส่ไปข้างนอกจะอบอุ่นดีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ไส้ ไส้ของต้อไส้เนาะค่ะไส้นี่ค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบหก ราคาอยู่ตรงนี้นะคะ ราคาตรงนี้ค่ะ <laughs> ก็บ่แพงเนาะค่ะก็พอได้ใส่อุ่นๆเนาะค่ะถึงก็จังว่าเป็นของขวัญเป็นของขวัญจากสามีเนาะค่ะ ที่ซื้อให้เราเป็นของขวัญวันยูนวันคริสต์มาส